สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวรูด งวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับเมื่อวานนะครับผม แอดมินก็ให้รูดที่ห้านะครับผมก็ดับไปนะครับผม ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม ตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับผม ก็มาต่อกันเลยนะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม แอดมินก็ให้รูดอยู่ที่สองนะครับผม สำหรับสองนะครับผมก็จะมี สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองสอง สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด และก็สองเก้านะครับผม สำหรับตัวที่แอดมินชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผม ก็จะเป็น สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองหก สองแปด และก็สองเก้านะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม เอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผม ก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผม สำหรับสองนะครับผม ก็มีสิทธิ์มาทุกตัวนะครับผม สำหรับชุดสามตัวนะครับผม แอดมินก็ให้อยู่ที่ เจ็ดสองแปด หนึ่งสองเก้า สามสองสี่ และก็หนึ่งสองหกนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กดเลิฟ กดไลค์นะครับผม กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ